อาจารย์เดี๋ยวกลับไปบ้านเจอแม่ยายฝากสลามด้วยนะบอกอ๋ออยู่บ้านติดกับแม่ยายเลยไม่ค่อยได้เจอเลยนะอาจารย์เดี๋ยวฝากสลามเจอพี่ชายฝากด้วยนะ แล้วก็เขาไม่บอกชื่ออะไร แล้วก็ไม่บอกว่าฝากถึงพี่ชายคนไหน แล้วก็ทำไงวะเนี่ยต้องลงไปในไลน์กลุ่มของดาราฉาย มีอยู่ไลน์กลุ่มใหญ่ วันนี้ไปเจอคนมาเขาบอกฝากสลามถึงพี่ชายด้วยใครเป็นพี่ชายก็รับไปด้วยนะ บางทีแบบนี้เลยนะเดี๋ยวกลับบ้านใช่ไหมกลับบ้านกลับไหนกลับทุ่งคุฝากสลามคนทุ่งคุด้วยนะไม่รับ <laughs> ท่านอย่าหาบาปให้คนที่เขาต้องอะไรนะ เพราะการฝากสลามท่านเคยเจอคนแบบนี้ไหมเขาฝากสลามเราแล้วเราไม่ได้ไปบอกวันเขาไปเจอคนที่เขาฝากไปถึงนะเขาไปถามนะวันนั้นฝากสลามกับอาจารย์อับดุลฮามิดไปมันบอกไหมเขาบอกไม่เห็นมันบอกเขามาเล่นงานเรานะ วันนี้ผมเลยบอกวันนี้เป็นเรื่องบางทีแบบทะเลาะกันเลยนะบอกว่าก็ผมยังไม่เจอเขาบอกทำไมฝากสลามแค่นี้ไปบอกไม่ได้ผมบอกเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์ก็ไลน์ส่งเองไหมเพราะเราไม่ได้เจอกันท่านอย่าไปพยักหน้ารับนะ อามานะเรื่องง่ายๆดูเป็นเรื่องง่ายแต่เป็นเรื่องยากนะเพราะใกล้จะวันกิยามะนี่แหละอามานะนี่แหละที่จะเป็นคนที่ทำให้คนอะไร ไม่ปฏิบัติ